Alright. <laughs> Girl Gen main ยุนอาค่ะ ยุนอา แล้วก็ แต่ก็ชอบทุกคนค่ะ ชอบทุกคน เฮ้ย นายคุณ เออ เดี๋ยวจะไปจริงๆเลยเดี๋ยวจะกินให้หมดแหละ เอ้ย เอ้ย อะไรนะคะ มีใครถามอะไรอีกนะ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ อ่ะ ลองดูของเขานะคะ อะไร
อะไรครับเนี่ย
โอ้ my god โอ้โห
สวัสดีครับทุกคน ทำอะไรกันอยู่ครับ
นี่ ไลฟ์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ฮะ
ไม่ดูตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ <laughs> มาไปไป
โอเค
<laughs> คนดูเยอะมาก โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับทุกคน <coughs> กินอะไรอ่ะไม่กินอะไรอะ
ไข่ต้มอยู่
อืม <laughs> พี่บีสวัสดีครับพี่บี คุยอะไรกันนะคะ
พี่
ไม่รู้เหมือนกันครับไปเรื่อยๆเลยฮะ ใครดูอยู่บ้าง <coughs> มีเพื่อนๆใครอยากเอ้ยเอ้ยมันไลฟ์กันได้หลายๆคนแล้วใช่
น่าจะใช่ยังไม่เคยลองเหมือนกัน
เออเออดูดิมีใครบ้าง เปิดโอกาสให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆถามคำถามเนี่ย
<laughs> ไม่อยากเปิดโอกาสเลย อะไรคืออย่างนั้นเรา500
เออ อะไรนะ
เราพูดเลยว่ามาไลฟ์เพื่อจะจ่าย500
เออมาดิ มาสิ อยาก
อะไร
ป่าแบบกำลังนั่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 งอ่านคอมเมนต์อยู่ว่า
นะ คือได้เสียทรงมากคืออะไรนะ
อะไร อะไรนะ ใครเสียทรงนะ
<laughs> บอกว่า
เฮ้ยมิวมิวมิวมามิวมา เออ สวัสดีครับ นี่ชวนคุยหน่อยดิชวนคนคุยผมพูดไม่ค่อยเก่ง อ้าวหาย อะไรครับเนี่ย เออละเออใช่พี่น้ำตาลสวัสดีครับ เออเออมี ฝากเพลงน้องฝากเพลงน้องเพลงเจ้าขุนนะครับ6 โมงเช้านะทุกคนก็ไปฟังด้วยนะครับเขาตั้งใจทำมาก ฝากด้วย ฮะ
6 โมงเช้าเหรอ
ก็6 โมงเนี่ย6 โมงเนี่ย
อ๋อ
มิวมิว มันชวนจอยอีกคนได้ป่าวอ่ะ
ได้ดิ
นี่กดไอ้มิวดูอยู่วะ
แป๊บนึงนะขอลองแป๊บ
กดตรงกล้องครับพี่จุกพี่ชวนจอย
ครับ
ฮะ เน็ตค้างป่ะวะ
ได้ อ๋อ
เสียงหายเสียงหาย เสียงหาย เน็ตใครครับเน็ตใคร <laughs> มิวไปหัวใจจัดไปเฉยเลย
ไม่
เน็ต ทำไมเราไม่ค่อยได้ยินกันเท่าไหร่
ไม่ได้ยินหรอ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไม่ได้ยินเลย
นิดเดียว
<laughs> มีคนบอกว่าจะมองหน้ากันแล้วเงียบอีกนานไหมคะ
ขำวันนี้ขำ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พี่เน่อยู่กับแฟนคลับนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปละเดี๋ยวผมไปละ
เออ นะ งั้นไปด้วยค่ะ ไปด้วยเหมือนกันไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
คุณไนท์นะคะทุกคน ไปกันหมดแล้วค่ะตอนนี้ ก็จะไป อาบน้ำล้างหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อย่านะ อย่าแซวกันเยอะ เข้าใจไหมคะ โอเค นะคะทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย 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 บายบายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปนอนกันได้แล้วนะคะ พรุ่งนี้อย่าลืม ไปฟังเพลงขุนด้วยนะคะทุกคน เยี่ยมมาก แอบฟังแล้ว บ๊ายบาย